โดยเมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 24 มกราคมค่ะ ตำรวจสภ.ไชยวานได้เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันบริเวณหน้าบ้านเลขที่ 10 บ้านสะงวยหมู่ 7 ตำบลหนองหลัก อำเภอไชยวาน ที่อยู่ติดกับวัดกุสาวดี ที่หน้าประตูบ้านค่ะมีรอยเลือดเป็นทางยาวผู้บาดเจ็บค่ะ คือนายสุขสันต์วงเวียนหรือว่าโอ๊ตอายุ 32 ปี ชาวบ้านสะงวยถูกยิงด้วยปืนปากกากระสุนขนาด .38 เข้าที่บริเวณใบหูซ้าย1นัด ส่วนผู้ก่อเหตุค่ะชื่อว่านายคุณากรหรือว่าเก่งอายุ 36 ปี ราษฎรบ้านหนองแวงแก้มหอมอำเภอไชยวาน หลังก่อเหตุค่ะได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า R15 สีดำไม่ทราบทะเบียนค่ะหลบหนีไป ซึ่งจากการสอบถามนายสุวิชัยภูมิเพ่งอายุ 59 ปี ผู้ใหญ่บ้านบ้านสะงวยหมู่ 7 ค่ะบอกว่าที่หมู่บ้านนะคะได้จัดงานบุญตั้งแต่ช่วงเช้า มีการจ้างหมอลำซิ่งมาแสดงตั้งแต่ 10 โมงเช้าค่ะไปจนถึง 4 โมงเย็น กระทั่งช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นค่ะก็ได้มีลูกบ้านวิ่งมาบอกว่ามีคนถูกยิงอยู่ที่หน้าวัด จึงได้รีบวิ่งออกมาดู ซึ่งจากการสอบสวนพยานในเบื้องต้นนะคะทราบว่าหลังจากที่หมอลำซิ่งค่ะเลิกการแสดงก็ได้มีวัยรุ่นในหมู่บ้านก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันอยู่หน้าบ้านที่เกิดเหตุค่ะ ซึ่งแม่ของนายน้อยเจ้าของบ้านได้ออกมาห้ามนะคะแต่ก็มีวัยรุ่นในหมู่บ้านค่ะชื่อว่านายเติ้ลอายุประมาณ 30 ปีได้ไปผลักแม่ของนายน้อยทำให้นายน้อยนั้นโมโหออกมาต่อว่าคนที่ทำร้ายแม่จนทะเลาะด่าทอกันที่หน้ารั้วค่ะ โดยพยานในที่เกิดเหตุให้การว่าระหว่างที่กำลังชุลมุนรอบแรกอยู่นั้นค่ะนายเก่งซึ่งเป็นญาติกับนายน้อยได้ขับรถกลับไปเอาอาวุธปืนที่บ้านซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 5 กิโลเมตร ส่วนนายโอ๊ตค่ะได้เข้ามาห้ามปรามวัยรุ่นที่กำลังโวยวายอยู่ทางด้านนายเก่งนะคะกลับมาถึงเข้าใจว่านายโอ๊ตคือหัวโจกค่ะจึงได้เข้าไปล็อกคอจากด้านหลังแล้วก็ชักปืนปากกาจ่อยิงเข้าที่ท้ายทอยจังหวะนั้นค่ะนายโอ๊ตขัดขืนกระสุนจึงเฉี่ยวท้ายทอยเข้าไปที่กกหูซ้ายได้รับบาดเจ็บ ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติของนายเก่งนะคะทราบว่าเป็นขาใหญ่ในพื้นที่ค่ะเคยต้องคดียาเสพติดชำเราเด็กผู้หญิงทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเข้าออกคุกมาแล้วหลายครั้งค่ะจากนี้ทางตำรวจค่ะจะได้ออกหมายเรียกนายเก่งให้มารับทราบข้อกล่าวหาหากไม่มาตามนัดนะคะก็จะได้ออกหมายจับตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
งานมันเลิกแล้วนะงานมันเลิก
อ๋อ
ตอนนั้นงานมันมีอย่างครับ
อ๋อมี
หมอลำหรือคอนเสิร์ต
หมอลำนี่แล้วหมอลำสิ่งธรรมดา
ตั้งแต่จากโมงคุณไง
หลังจาก4 โมง4 โมง
เศร้า
แม่
จนฮอดจากโมงครับ
เดี๋ยว
รู้จักกันครับ ทุกคนแหละครับ เพราะว่าก็คุกคีแบบอยู่ได้ทั้งแบบ
อ๋ออ๋อ
ได้ยินว่าผู้ที่ถือยิงอ่ะบ่รู้เรื่องอิหยังมั่งครับ เมาก็เลยมานำเขาอย่างประมาณนี้นะครับ อิหยัง
ได้ยินเสียงปืนกี่นัดครับ
นัดเดียวครับ
ก่อนได้ยินเสียงปืนมีการทะเลาะกันบ่
มันก็มีอยู่แล้วนะครับ มีตั้งแต่ที่แรกๆแล้ว ผมมาถึง ก็เห็นคนเต็มหน้าบ้าน ผมก็